อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกับช่อง
สาวปลาพากินจ้า
มื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนน้อยสิพามากินหยังนี่ลูก กินหยังนี่ กินก้อยข้าวปุ้นจ้า
กินก้อยข้าวปุ้นจ้า
มา พี่น้องจ๋า มาแบบจัดหนักจัดเต็มจ้าพี่น้อง อุ้ย แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง สิไปไสล่ะเจ้านะ ฮะ จะไปไหน มา คำแรกแหกหมาน ได้ผักขามากับแกล้ม แกล้มกับจ้ะพี่น้อง <laughs> อุ้ย พี่น้องจ๋า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้ะ แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา กุ้งดอง เอามาซิมก่อนสองตัว มันเฮากะดองจ้ะพี่น้อง
แม่ ดีดีไปไหน
อะไรนะคะ
ดีดีหนูไปไหนอ่ะ
อะไรนะ ล่าสุดสื่อสารบ่รู้เรื่องแล้วกับลูก โอ้ย
ที่มีแขนหนู
ป๊าด ผักขาแซ่บพี่น้อง เผ็ด อ่ะ น้ำหน่อยซะแมว เอาอีกแล้ว
อากินผักคะน้า
ผักขาไม่ใช่ผักขาคะน้า
อยากกินอันนี้ก่อน นะ ไอกินอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยว อยากให้อ่อนอัวค่ะ ผักขามันไม่หนาม
แม่ กินกุ้งเผา
เดี๋ยวแม่จับกินเองค่ะ
เป็นโยกินกุ้งเองนะ นะ เดี๋ยวโยจะกินนะ
ได้สิบเราก็ตอนน้องนี่มันแตก
แม่ลองกินของแม่ดูไหม
นะคะ
นี่ ลองกินไหม
คือแบบนี้เหรอ สุด อ้าย
ได้
โอ้ย แซ่บ แซ่บ พออยาก อยากหยัง
อย่าเพิ่งกินกิน
ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากิน
น้ำฟ้า
เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนน้อยกะขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกด
แชร์เลยจ้า
ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า